ถ้าเหลียวก็สร้างนี่ล่ะตอนเหลียวมันเห็นบ่ได้
นี่ นี่เขาเอิ้นว่าของหวานแท้
บวชเผือก
ก็ถือว่าของหวานแท้ไอ้กิโลหนึ่งลงไปจนหมด
ใส่อีกอยู่นี่
ยังอีใส่อีกอยู่ครับเออหมอเบอร์ไหนนี่
เบอร์หยังมา
เบอร์สามสอง
เบอร์สามสอง
หมอเบอร์สามสองนะครับ ลงไปแล้วหนึ่งกิโล ตัวนี้อีกประมาณครึ่งโล เป็นโลครึ่งนี่คือน้ำตาล
นักหวานนี่คือนักหวาน
นักหวานนี่เขาเห็นยังก็ของหวาน
บวชเผือกค่ะ
เออนั่นแหละหวานแท้ไหมเนาะ
จ้าหวานอีหลีกับมันพร้อม
แล้วก็ แล้วก็ที่ได้ยังอีกบ่นี่
กะทิกะทิค่ะ
เอาเอากะทิใส่อีกกะทิก็เพิ่มหวานหวานมัน เพื่อก็มันอยู่เลยเนาะบ่ต้องใส่หลายดอกน้ำตัวกะทินั่นเออ
จะแซ่บปะ
โอ
จะแซ่บปะ
้ มันต้องใส่ต้มมื้อนี้มันต้องต้มให้เปื่อยเนาะ
จ้า
ต้มไปเปื่อยเออนี่คือของหวานแท้ครับเพียกเพียก
บวชเผือกค่ะ
บวชเผือกที่ขาดบ่ได้การแต่งรสก็คือต้องเพิ่มเกลือครับ เพราะว่าตามอาหารบ้านเฮานี่ขาดเกลือบ่ได้เพิ่มรสนี่เด้อเฮ็ดของหวานคือจังใส่เกลือนำ
เอาไปใส่มันก็หวานจาง
มันเป็นหยังจังต้องใส่เอา
มันหวานบ่นัว
มันหวานบ่นัวอะไรคือบ่ใส่ผงชูรสใส่ให้มันนัวๆกว่าเก่า
จ้า สุรสบ่ใส่ใส่แต่ตำส้มตำ
เอ๊ะอย่าไปเสียไผเออนี่แผนกใส่
เก็บหลายบ่เอาเรื่องเลยน่ะจะหลาย
นี่นี่นะครับ ลงไปแล้วครับเกลือครับ เกลือเกลือใส่ยังบ่พอเอาขี้มือใส่น้ำมาปั๊บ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 สะบัดลงไปน้ำแหน่จังหน่อย
น้ำส้มจังมัน
จะมันมัน <laughs> นี่คือเขาเอิ้นหยังก็
บวชเผือกค่ะ
บวชเผือกครับบ่ได้บวชคนในตัวนี้อันคนล่ะ
บ่ได้บวชซี่เด้บ่ได้บวชซี่
เออบ่บ่ได้บวชซี่เนาะบวชเพียกโอ
เป็นตาแซ่บ้ปะค่ะแซ่บแซ่บบ่ได้บ่แซ่บไปหาหมอ
บ่บ่ได้ซิมผมบ่เชื่อ
เอาสิ้นทำแม่
โอ้ยซิมให้ซิมเร็วแท้ <laughs> โอ้ยก็ให้มันน้ำตาลมันละลายเนี่ยเถอะ
มันได้แล้ว คันบ่แซ่บไปหาหมอหารเด้อค่ะเด้อ
เออให้มันละลายเนี่ยนะไอ้ไอ้ไอ้น้ำตาลน่ะ บวชเพียกครับบวชเพียก บวชเผือกหวานหวาน
มันมัน
มันมันเค็มกล่อม
เค็มมันหวาน
เค็มมันหวาน บวชบวชซ้ำ
เอาซี่มาก่อนบานนี่
โอ้แม่เอาเลยแม่นั่นเลยซิม
เจ้าของก็บ่ซี่บ่า
บ่ผมซิมบ่ได้เขาต้องให้แม่ครัวซิม นี่
เอ๊ะใส่ใส่เกลือจังหน่อยก่อน
ใส่เกลืออีกจังน้อยนานเห็นบ่ใส่เกลือหน่อยเฮ้ยมันย่านแต่มันเข้มบ่มีดอก นี่เอาอีกเนาะยายเนาะเอาคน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  บาดนี้เอาผงชูรสใส่เด้อบาดนี้เด้อทำบ่แซ่บบ่นัวเด้อให้มันเร็วๆซะ
ผู้ใดมาแจกไปหาหมอหารกันนี่นะ
<laughs> เอาอีกละเอาอีกละ
โอ้โห หลังไม่ร้าย
ใส่ลงไปใส่ลงไป
เออ
เออใส่ละอีกกะทิครับเนี่ยเทที่แม่ของแพง
ค่ะ
ของมันแพงยังไม่เททิมอยู่
กองแก้บาทบุ
นี่ลอยกลัวแม่นดิ ของผลิตเองมันเองราคาถูกของเขาผลิตมันจะแพงๆ
ได้ได้บาทนี่
ได้ได้บาน
พร้อมขายพร้อมกิน
แซ่บๆครับแซ่บๆบวชเผือก เค็มหวาน
มัน
มัน บวชเผือก แซ่บ
ผู้ใดมาแจกไปหาหมอหารกันนี่แหละ
ๆเนี่ย แต่บ่ซื้อผมมากินนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เป็นอย่าง เอา
โอ้นี่ได้นี่ได้ในหมอมีอยู่นี่ในหมอมีอยู่นี่อันบ่สุกนี่ต้มเอง
มันต้องต้ม
เดี๋ยวต้มต้มอีกหม้อนึง
ต้มมีหมอนึงนะฮะ ตัวนี้ตัวนี้เขาบวชหวานแม่เขาไม่ได้บวชมัน
แต่คนอยากกินเนาะ
นี่นะฮะแซ่บๆครับ
จ้ะ